แตงโมเริ่มเก็บแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่หน่วยประมาณนี้พี่น้อง นี่สิหน่วยที่คัดออกแล้วเด้อพี่น้อง ที่เห็นอยู่นี่ พู้นเบิ่งไปเรื่อยๆ อันที่เห็นยายอยู่นี่คือหน่วยที่คัดออกแล้ว หน่วยงามๆ ก็เอาขึ้นรถ พู้นเบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง เก็บพร้อม ฝนตกพร้อมพี่น้องเอ๋ย อากาศสดชื่นมื้อนี้ แตงโมที่เห็นนี่คือแตงโมคัดออกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็รถเพิ่นนั่นแล่นผ่าน แตงโมอันแดงเลย นี่เพิ่นคัดออกแล้วเด้อพี่น้อง บ่แม่นเกรด A เด้อพี่น้อง เกรดที่เห็นนี่คือเกรดเพิ่นคัดออก เกรดที่บ่ได้เอาขึ้นรถมันดอก เพิ่นสิเอาไปอันแยกออกอีกประเภทหนึ่ง คือเพิ่นแยกอันส่วนหน่วยน้อยออก หน่วยใหญ่เพิ่นก็เอาขึ้นรถ บรรยากาศก็ดีครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เสียงกบเสียงเขียด ฝนตกริน เมื่อคืนฝนก็ตกเมิดคืนพี่น้องเอ้ย ฝนตกคักตกแน่ ตกตั้งแต่ 2 ทุ่มจนว่า จนป่านนี้ยังบ่ทันเซาอยู่พี่น้อง บ่ทันหยุดทันเซาอยู่ ฝนก็ได้ ตกได้ตกดี พอดีกับเก็บแตงเลยพี่น้อง แตงโมเฮา พู้นกองหนึ่ง นี่พี่น้องแนมเห็นนี่บ่แม่นเกรด A เด้อพี่น้องเด้อ เกรด C A กับ B เพิ่นเอาไปแล้ว เกรดแต่ C เพราะว่าต้องคัดเกรดแยกออก ให้เป็นสัดส่วน ว่าสิไปลงตามตลาดต่างๆ นี่หน่วย ก็เก็บยายไว้จั่งซี้ก่อน เพราะว่าเพิ่นเป็นส่วนแยก ส่วนหน่วยงามๆ เกรดๆ เพิ่นก็เอาขึ้นรถไป อันนี้ก็แยกออกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ส่วนหน่วยน้อยที่แยกออก ก็ขายอีกแบบหนึ่ง ราคาอีกแบบหนึ่ง นี่เบิ่งกันไปพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย เว้าไปก็บ่ลืมบรรยากาศ เพราะว่าบรรยากาศดีโพด บรรยากาศเย็นสบายเลย สดชื่นขนาดเลยพี่น้อง อากาศ ฝนก็รินๆ น้อยๆ ปล่อยๆ